Tu veux la plus fraîche, ouais. Mais qui est la plus bonne, bonne, bonne de mes copines? Oh, mes copines.
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้ำฝนดั้มซิ่งนะคะอุ้ยคืออ้วนแท้ วันนี้ฝนก็จะมารีวิวที่พักฝนนะคะ เป็นที่ทำงานของเพื่อนฝนค่ะ อุ้ยแบบสวย เป็นที่ทำงานของเพื่อนฝนนะคะ ทุกคนก็คือ เพื่อนทำงานอยู่ที่รีสอร์ทนี้นะคะ คือห้องดีมาก แนะนำดีมากแล้วราคาฟังได้ค่ะ ราคาฟังได้นะคะ แต่ตรงนี้ก็จะรกๆนิดนึงนะคะเนี่ย ฝนก็มาพักอยู่ที่นี่สองคืนนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ อยู่ในตัวเมือง เพราะว่าเมื่อวานวันเสาร์ใช่ไหมวะ เออเมื่อวานวันเสาร์ ฝนน่ะขับรถดัม มาที่สุรินทร์ตอนบ่ายสามครึ่งแล้วมาถึงนี่หกโมงเย็นพอดี แล้วก็ให้เพื่อนออกไปรับนะคะ ก็ เอารถไป จอดแล้วก็ให้ลูกน้อง ลูกน้องอ่าทางอู่อีสานใต้ดำแต่งใช่ไหมเออมาเขาก็มาเอารถไปที่ปั๊มนะคะ แล้วตอนนี้ฝนก็ไม่มีรถไปไหนเลย ก็ต้องพึ่งเพื่อนอย่างเดียวค่ะทุกคน แล้วเพื่อนก็เลยแนะนำมาว่าเออไปพักที่ รีสอร์ทที่เราทำงานไหมนะคะ ฝนก็เลยแบบอ่ะมาก็มา ฝนก็มาพักอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวฝนจะมารีวิวห้องนะคะ ทุกคน คืออยู่แล้วสบายมาก คือนอนไม่มีอะไรรบกวนไม่มีเสียงดังใดๆนะคะ คือแบบ ห้องน้ำคือแบบ อือหือ คือราคาราคาไม่เกินสี่ร้อยอ่ะ ทุกคนคิดดูสิ ไม่เกินสี่ร้อยอ่ะพอมัดจำนะสองคืนแปดร้อยพอมัดจำด้วย มีคืนมัดจำด้วยทุกคน เดี๋ยวเราก็เดินชมกันเลยค่ะ ภายในห้องนะคะ นี่จะประมาณประมาณนี้ อันนี้ฝนอยู่ไปแล้วคืนนึงสภาพก็เลยเป็นแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวภายในห้องมีคีย์การ์ดนี่เวลาไฟก็จะดับเท่าออก แต่ว่าเรายังไม่ได้ล็อกห้อง เราก็เสียบลงที่เดิม นี่ประตูนะคะ ดูที่ล็อก คือปลอดภัยมาก ปลอดภัยสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน ตอนนี้ก็จะเป็นหัวหัวเตียง คือเตียงก็นุ่มมาก นุ่มมากทุกคน อันนี้ฝน อาบน้ำเสร็จแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะ อันนี้อาหารเช้า อันนี้ก็ทีวี ดูสิ ดูมุมนี้ คือ นี่แอร์ก็แอร์เย็นฉ่ำมาก เมื่อคืนฝนนอนไม่ได้เปิดแอร์จ้า มันหนาว เราไปเก็บเก้าอี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น โอ้โห แอร์เย็นมาก นี่คือหรูมากทุกคน หรูสุดๆอ่ะ อ่ะปิดไปก่อน เออ อันนี้ก็จะเป็นมุมภายในห้องนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลัง ดูตู้เย็นใหญ่มากค่ะ ปกติที่อื่นจะเป็นตู้เย็นเล็กๆใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ฝนฝนกินหมดแล้วนะน้ำเปล่า คือเดี๋ยวเพื่อนเอามาให้อีกนะคะ เพราะว่าเพื่อนทำงานอยู่ที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ทุกคน ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ คือดีอะ ด้านหลัง นี่วิวด้านหลังดูสิ ไม่น่ากลัวด้วยนะคะ เป็นบ้านคน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำของเราก็คือหรูจ้า ฝักบัวอยู่ฝั่งนู้น ที่ปรับน้ำอุ่นแล้วก็กว้างมาก อันนี้ก็จะเป็นของใช้นะคะที่ฝนแกะแล้วก็จะวางไว้อยู่ตรงนี้ อ่ะดูสิห้องน้ำ คือนี่ก็จะมีที่ระบายอากาศนะคะช่อง โอ้โหคือแบบมัน จะบอกว่ายังไงวะคือแบบมันดีอะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็ <laughs> สุดเคี้ยวๆจังน้อยเพราะว่าอยู่ห้องเนาะคือฝนไม่ได้เอาอะไรมาเลยอะคือทุกคนมันพีคก็ตรงว่าตรงที่ว่าฝนมาแล้วฝนแบบเมื่อคืนว่าจะให้พ่อตามมารับนะคะก็คือ เอาไปเอามาก็คือเออรถทำสองวันเสร็จฝนก็เลยเออพักที่นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเอารถกลับทีเดียวเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นภายในห้องน้ำ ฝนก็มีแค่แปรงสีฟันแล้วก็สบู่ล้างหน้าแล้วก็ครีมอาบน้ำแค่นี้ค่ะ ค่ะเนาะเดี๋ยวจะปิดไว้เดี๋ยวกลิ่นมันออก อึ๊บประหยัดไฟช่วย <laughs> คือดีอ่ะทุกคนดูสิ อันนี้ก็จะกลับมาที่เดิม นั่งนั่งนั่งเบา อ่ะนั่งเบา สุดเขี้ยวครับเนี่ย อืม นั่งเบา ดูมันฝนคือเตี่ยค่ะเออดิ ก็แบบว่า ยังไงล่ะแบบ ฝนมานี่ใช่ไหมฝนว่าฝนจะไปไอจะมาเนี่ยมาเสร็จเอารถมาทิ้งไว้ที่อู่แล้วก็จะกลับบ้านให้พ่อตามมารับแต่ว่าที่บ้านก็ยุ่งยากใช่ไหมคะแล้วก็ออกงานด้วยอย่างนี้ก็ลูกน้องก็ไม่มาก็เลยได้แบบว่า เออคนที่บ้านก็ต้องทำงานทุกคนแล้วกว่าจะมารับเราสุรินทร์ก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะกับยโสเกือบสองร้อยโลนะ ถ้าเข้าถ้าเข้าตัวเมืองยโสอะประมาณ ร้อยห้าสิบนี่แหละแต่ว่ามันมันต้องออกไปด้วยออกไปนอกยโสอีกสี่สิบโลอะทุกคน มันไกลมากแล้วแบบฝนก็เออไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูพักนี่แหละพักรีสอร์ทเอาแล้วก็ เดี๋ยวรอเอารถกลับบ้านคือตอนมามาคนเดียวไม่ได้ชวนใครมาด้วยเลยตัดสินใจแบบว่ากลัวที่สุดก็คือกลัวโดนด่าน ด่านเยอะมากทุกคนคือโคตรเยอะเลยจริงโคตรเยอะอะแล้วฝนก็โดนไปสองด่านแต่ว่ามันตั้งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขา ขาจะเข้าขาจะเข้าเมืองแต่ฝนจะออกไปนู่น ทางสุวรรณหรือเปล่าวะเออสุวรรณสุวรรณภูมินะคะ กลัวมากใจสั่นแบบทำไงดีทำไงดีก็แบบกลัวกลัวเขาโบกอะทุกคนเพราะว่าเราก็แบบว่าอายุยังไม่ถึงใช่ไหมล่ะแล้วก็มาคนเดียวด้วยเจออุปสรรคต่างๆคือแบบ คิดในใจว่าหรือกลับแล้วให้พี่พามาอย่างงู้นอย่างนี้คือ ตัดสินใจไปตัดสินใจมาคือแบบเออมาพูดเดียวนี่หรอวะเจออีหยังก็เจออีหยังมันต้องเกิดมันก็ต้องเกิดค่ะแล้วแบบก็มาถึงนี่สายชาร์จก็ไม่มีแบตโทรศัพท์ก็จะหมดแล้วนะ เก็บแบตไว้ติดต่อเพื่อนแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อะไรเลยนะคะทุกคน แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยพวกเนี้ยเพื่อนพาไปซื้อหมดเลยของใช้ต่างๆรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะหมดเกือบสองพันค่ะ เพราะว่าเราอยู่สามวันสองคืนค่ะสามวันสองคืนนะคะเสื้อผ้าแล้วก็ชุดชั้นในต่างๆนะคะแล้ว ที่พีคไปกว่านั้นก็คือมาถึง ดีที่มีร้านที่ที่เขารู้จักกันกับเพื่อนเราอะเป็นแม่หรือเปล่า เรียกกันแม่แม่นะคะ ก็ได้เสื้อแขนยาวกางเกงแขนยาวมาเปลี่ยนมาอะไรก็มีขนมเซเว่น ไม่มีตลาดใดๆจ้า ไม่มีเลย อันนี้ก็เสื้อเพื่อนเพื่อนให้ยืมนะคะ เพื่อนน่ารักมาก อันนี้ก็ซื้อเซเว่นหมดทุกอย่างเลยสองพันรวมๆสองพันนะคะ ทุกคนก็รวมรวมค่าห้องด้วยก็สองคืนนะคะแปดร้อยบาทนะคะ ก็ไม่แพงนะ เพราะว่าห้องก็คือดีอะทุกคนใช่ไหมห้องคือดีมาก แล้วต้องมาคนเดียวแล้วตอนกลับก็คือ พี่เขาบอกว่าที่อู่อะสองวันเสร็จนะรถก็คือวันที่เราจะไปเอารถเลยถึงจะไปนะคะ เพราะว่าฝนไม่มีรถไม่มีอะไรติดต่อหรือออกไปข้างนอกเลย นอกจากว่าจะสั่งจากโทรศัพท์แล้วก็ให้เพื่อนสั่งให้อย่างนี้นะคะ ก็คือยังดีที่แบบว่าเรามีเพื่อนอยู่นี่แล้วก็พอแบบว่า ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คือคิดถึงบ้านมากๆเลยค่ะทุกคน จะร้องคิดถึงบ้านมาก ก็มันคิดถึงบ้านเนาะ มันไม่ค่อยได้มาอยู่แบบเนี้ย ดูสิ คนเดียวมันว้าเหวยังไงก็ไม่รู้ เมื่อคืนฝนนอนไม่หลับนะ คิดถึงบ้านจนตีสี่อะทุกคนฝนหลับตีสี่อะเออฝนหลับตีสี่อะฝนก็คือแบบ ตาฝนกระตุกด้านขวาตอนนี้ก็ยังกระตุกด้านขวาอยู่นะทุกคน ฝนยังคิดอยู่ว่าเออถ้าฝนกลับเนี่ย สมมติว่ามันได้รถวันจันทร์ใช่ไหม วันจันทร์ถ้าเรากลับตอนบ่ายเราก็กลัวโดนด่านหรือว่าฝนจะกลับ คืนวันจันทร์ก็งีบงีบบนรถเอา แล้วก็ออกตอนตีสองตีสามเอาอย่างนี้หรือเปล่า แต่มันก็อันตราย <laughs> สำหรับผู้หญิงคืออันตรายมาก แต่ก็คือแบบ กลับไปนี่ต้องไปวิ่งงานค่ะ กลับไปเสร็จกลับไปถึงนี่ต้องไปวิ่งงาน เพราะว่าตอนเนี้ยรถ รถแบบว่ารถน้อยแห้งแล้วงานมันเร่งอะ กลับไปฮอดก็ต้องไปเป่ากลองไปเช็ครถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะแล้วก็ต้องไปแล่นงาน เพราะว่าถ้ากลับไปวันจันทร์ปุ๊บวันจันทร์น่ะรถแล้วหรือจะคืนวันจันทร์วันกลับตอนตีสามตีสี่ของวันอังคารจั่งซี้นะฝนก็คิดอยู่ว่าฝนสิกลับตอนใดดีก็ต้องแบบมาอยู่แบบนี้แล้ว เรามาใช้ชีวิตแค่เนี้ย ยังคิดฮอดบ้านเลยอะทุกคนแล้วก็แบบว่า มันมันพีกไปกว่านั้นก็คือแบบมาที่แบบบ่รู้ว่าเจ้าของจะได้นอนนี่แหม แล้วสายชาร์จสายหยังจั่งซี้ไม่มีไม่มีเลยดีที่มีบัตรประชาชน แล้วก็มีกระเป๋าเล็ก ๆ เนี่ยเนี่ย ไม่มีตังค์ติดกระเป๋าเลยจ้า มีติดตัวร้อยเดียว คือพีคมาก <laughs> แล้วก็แบบ โอ้ว่าซั้น ดีนะแอปแอปโทรศัพท์ใช้บ่ได้ช่วงหนึ่งนี่แหละ อืม คือแบบว่า ในในความรู้สึกในตอนนั้นคือแบบว่าอยากร้องไห้แบบคักเลยแต่ว่าแบบเราต้องร้องไห้บ่ได้เราต้องหาทางออกเราต้องแก้วิธี ตอนนี้ก็บ่ได้ไปไสก็รอติดต่อรถเอาก็ไปเบิ่งรถเที่ยวไปเบิ่งรถก็บ่ได้เนาะ มันอยู่ไกลกับอู่พี่เลาแรงจั่งซี้เราอยู่ในตัวเมืองแล้วออกไปนี่ก็สามสิบสี่สิบโลจั่งซี้นะ มันบ่มีรถไปแหม ก็เลย <laughs> ได้อยู่จั่งซี้ล่ะ เนี่ยก็ต้องโทรติดต่อกับพวกพี่เลิฟพี่หยังเพิ่นเอาจั่งซี้นะแบบว่าถามว่าเออรถหนูถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยรื้อหรือยังทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยต้องติดต่อผ่านโทรศัพท์อย่างเดียวแล้วที่ชาร์จแบตก็คือ ซื้อเซเว่นใกล้ๆไม่มีจ้าก็คือใช้ของเพื่อน เพื่อนเป็นทุกอย่างจริงๆ คนนี้คือแบบทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้จริงๆค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นถึงจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าคนคนนี้แหละเป็นทุกอย่างจริงๆนะคะ คือนางดีมากนางนิสัยดีมากนะคะ นี่มาพักอยู่นี่ เมื่อกี้นางก็ชวนไปกินข้าวก็ไปกินข้าวเสร็จแล้วก็เพิ่งกลับมาห้องเดี๋ยวก็จะไปเล่นกับนางอยู่ข้างนอกนะคะไปเป็นเพื่อนเพราะว่านางก็ไปไหนไม่ได้นางก็ทำงานอยู่นี่นะคะก็คือต้องทำกะดึกถึงเช้าด้วยค่ะ เพื่อนหนูทำอยู่นี่ ก็คือนี่แหละค่ะ ความในใจก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูแต่ก็คือห้องมันโอเคมาก ห้องที่โอเคมากแล้วเพื่อนคือแบบเพื่อนดีกับเรามาก <laughs> ดีที่ยังมีเพื่อนนะคะ ก็คือไม่อดตายค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครเจออยู่สุรินทร์ถ้าเจออยู่ตลาดตอนแรกนี่กะหมู่ว่าหมู่สิพาไปเบิ่งอยู่ตลาดว่าถ้ามีตลาดนัดตั้งอะนะแบบว่าไปซื้อแบบว่าเออซื้อชั้นในอิหยังซี้ล่ะแบบว่าของใช้ส่วนตัวจั่งซี้นะฝนก็ต้องไปซื้อตั่วเนาะฝนมีชุดเดียวหนึ่งเนาะเฮ็ดจั่งใดเด้อฝนมาแบบว่า มาที่แบบบ่คิดว่าเจ้าของสิได้อยู่หลายมื้อปานนี้อะนะก็นึกว่าสิแบบไปกลับจั่งซี้เนาะโอ้เป็นอิหยังที่แบบว่าบ่เอาหยังมาเลย ดีที่เอาโทรศัพท์มานำโทรศัพท์ก็เหลือแบตสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะออกจากยโสมานี่มาฮอดนี่แบตเหลือประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ดีนะยังยังที่แบบให้แบตติดต่อหมู่ได้จั่งซี้อีกเครื่องหนึ่งคือเบิดไปเลยเครื่องนี้เหลือเหลือสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็เพิ่งได้ถ่ายคลิปก็ชาร์จแบตเพิ่งเต็มเมื่อคืนนี่ก็มีเรื่องเกิดเรื่องรถชนกันนี่โอ้แบบปวดหัวแรงฝนได้นอนตีสี่ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้ำฝน ดั้มซิ่งนำเด้อค่ะก็สำหรับใครที่ติดตามฝนที่ผลงานก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพราะว่าฝนก็นี่แหละต้องหาคนมาดูแลแล้วล่ะเพราะว่า <laughs> เมื่อยเมื่อยแรงแล้วก็คล้ายๆว่าแบบ ไปไสมาไสเราต้องมีคนไปนำจั่งซี้นะนี่คือจั่งซี้ฝนก็ได้มาผู้เดียวมาอิหยังจั่งซี้มันก็อันตรายเนาะก็ฝาก เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งคนที่ฝนกำลังดูใจนำเด้อค่ะทุกคนกับให้ เอฟ ซี เบิ่งเป็นหูเป็นตาช่วยกันว่ามันคือบ่นะก็ให้ เอฟ ซี แบบว่าคอมเมนต์ได้จั่งซี้นะแบบเอ่อเขาเอิ้นอิหยังเกาะแบบว่าพิจารณาแบบออกความคิดเห็นได้จั่งซี้นะว่าผู้นี้คือบ่จั่งซี้นะ <laughs> ก็ฮัก เอฟ ซี ทุกคนคือเก่าล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย